905 3ขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนา1มิลรุ่นฝึกหัดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับขณะการโค้งงอพักขว้างแรง เหยียบ 905 3ขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนา1มิลรุ่นฝึกหัดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับควรเล่นในที่โล่งนะครับ สวยงาม โอเค ผ่านครับ906ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ อีกรอบหนึ่งต่ำไปนะครับปรับให้บินสูงเอาโลโก้ขึ้นระดับโค้งนะครับ นิดเดียวนะครับ โอ้สูงขึ้นนะครับเวฟ โอเค ผ่านครับ G907 ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเคสวยงาม ปั๊บโชว์ ผ่านครับ G908 ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเค ผ่านครับ G909 ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ ยิ่งขว้างยิ่งสนุกนะครับรุ่นนี้ มาแล้ว หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ